สวัสดีครับ ผมนายกิรติทองแดง นักวิชาการแรงงาน วันนี้จะมานำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ในรอบวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เชิญรับชมได้เลยครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินโครงการส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นายจ้างจัดตั้งมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ เป็นสวัสดิการนอกเหนือกฎหมาย รวมทั้งดำเนินการให้ความรู้การดูแลสุขอนามัยพื้นฐานให้แก่แรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัท เอส แอนด์ ดี Marine Product ประกอบกิจการผลิตอาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง มีลูกจ้างทั้งหมด สามร้อยสาม คน เป็นลูกจ้างหญิงจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน วันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองชุมพร และที่ทำการปกครองอำเภอเมืองชุมพร เข้าสุ่มตรวจสารเสพติด รีเอ็กซเรย์ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการจำนวน สอง แห่ง ได้แก่บริษัทโอเชียนดีซี ประกอบกิจการขายส่งเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ มีลูกจ้างเข้ารับการตรวจจำนวน สามสิบห้า คน และบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน สาขาคลังน้ำมันชุมพร ประกอบกิจการขายส่งน้ำมัน มีลูกจ้างเข้ารับการตรวจจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติด และในวันเดียวกันนี้เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุภาวดี สองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และนายอภิศักดิ์ชีวโอสถ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการป้องกันการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ แรงงานสูงอายุและแรงงานพิการ และอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติดจังหวัดชุมพรประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ได้ชี้แจงหัวข้อการใช้แรงงานเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีนายทศพล เผื่อนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบหก เวลา แปดนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอเมืองชุมพร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองชุมพร ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร โดยมีนายสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าชุดตรวจ เข้าสุ่มตรวจสารเสพติด รีเอ็กซเรย์ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทไถเชียงโฮมแม็ก ประกอบกิจการร้านขายปลีกวัสดุก่อสร้างหลายชนิด มีผู้รับการตรวจทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน และในวันเดียวกันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมชี้แจงแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดชุมพร ตลอดจนขั้นตอนการบำบัดรักษา และการเฝ้าระวังติดตามผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร มีเข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งร้อย คน โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบหก เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินโครงการส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นายจ้างจัดตั้งมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ เป็นสวัสดิการนอกเหนือกฎหมาย รวมทั้งดำเนินการให้ความรู้การดูแลสุขอนามัยพื้นฐาน แก่แรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ ณ โรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม สหกรณ์นิคมท่าแซะจำกัด ประกอบกิจการผลิตน้ำมันปาล์ม มีลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เป็นลูกจ้างหญิงจำนวน สี่สิบห้า คน ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเลวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบหก ตรวจเรือประมงจำนวนทั้งหมด เก้าสิบ ลำ ลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม คน สัญชาติไทย สองร้อยสามสิบเอ็ด คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งพันกับเจ็ดสิบเอ็ด คน สัญชาติกัมพูชา ยี่สิบเก้า คน สัญชาติลาว สิบเอ็ด คน และสัญชาติอื่นๆ หนึ่ง คน